กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นแรงใจให้ผมทำต่อไป บางท่านผมอ่านคอมเมนต์แล้วน้ำตาไหล ต่อไปนี้ผมจะไม่หยุดต่อสู้ และหวังว่าจะมีเลือดใหม่ขึ้นมาทำรายการเพื่อวงการบิน และวันนั้นผมจะไปบินอย่างมีความสุขกับเพื่อนพี่และน้องๆของผมอย่างสบายใจ เพราะมีการส่งผ่านรุ่นต่อรุ่นแล้ว เหมือนผมสานต่อรายการถนนคนบินในสไตล์ของผมเอง วงการเทวดานี้ไม่ใช่ของผมคนเดียว ทุกคนต้องช่วยกันกำหนดจุดยืน วันนี้ขอบคุณทีมงานของผมเอง พี่สมศักดิ์และพี่หนุ่ย ที่เป็นแรงใจและผลักดันให้ผมได้พบกับท่านผู้นี้ครับ
นะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวปราจีนบุรีวันนี้มารวมตัวกันนะครับเรามาบิน นะครับอยากจะเห็นโลกอันสวยงามนะครับจากท้องฟ้าเบื้องบน มันสวยงามขนาดไหนนะครับเพื่อช่วยกันรักษาโลกนี้ให้มันสวยงามตลอดไป นะครับขอทุกคนจงเป็น นกที่โผบินนะครับเพื่อมวลชนครับ ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล
ก่อนเราจะมาฟังเพลงเพราะๆให้จบ
จะ
ในตอนท้ายคลิปแบบ
ขอเป็นนก
เต็มเพลง
ที่ราบขาว
ผมมีคลิปสัมภาษณ์อาจารย์
เพื่อชี้นำ
ผมขอเสนอแบบดิบๆ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ให้เห็นเนื้อแท้กันไปเลย เชิญชมครับ
เสียงเพลงที่ท่านได้ ฟังตอนเปิดตัวเป็นเสียงเพลงของนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
โอ้ย
ผม
อดีตแล้วกันพี่
อดีต
อดีตสมัยนักศึกษาฟังดูเดี๋ยวนึกว่ายังเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่
อ๋อครับ คือผมก่อนที่จะมาคุยกับอาจารย์ ธรรมดาผม ไม่ได้ยังไม่ได้เจาะจงไปที่ตัวอาจารย์คือตั้งแต่ อาจารย์ First Flight เราก็ไปช่วยกันไปช่วยอาจารย์
ครับ พี่เลก็ช่วยผมอะทำให้ First Flight สำเร็จ
อาจารย์
ช่วยคอยสอนคอยบอก
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเนี่ย
เพราะบางทีเนี่ยมือใหม่มันไม่รู้เรื่องบางทีก็ทำผิดอันตรายมั่งพี่เลก็บอกมีข่าวพี่จำได้ไหม
ครับ
พี่เห็นผมเนี่ย ดึงล่มมากไปอยากจะเลี้ยวกลับไปกลับมาอย่างที่คนในเก่งก็ทำพี่ก็บอกว่าเนี่ย
ครับ
ชั่วโมงบินยังไม่ถึงต้องอีกหน่อยนึงอย่าไปดึงมากอะไรเงี้ยก็
ครับ ครับ
ขอขอบคุณพี่เลที่คอย
ก็ ครับ
แนะนำคอยบอกตลอด
ยินดีครับแล้ววันนี้ผมก็ได้มาคุยกับอาจารย์เป็นเรื่องเป็นราวเมื่อผมเห็นว่าอาจารย์เนี่ยถ้ากรีดเลือดออกมาเลือดไหลออกมาเป็นเครื่องเป็นร่มเลยนะครับ
เหรอ ได้แล้วใช่ไหม
ครับ ได้แล้วคือได้แล้วพอได้แล้วเนี่ยเราจะไม่ปล่อยโอกาสเอาไว้ ก็ ไป search ประวัติอาจารย์
โอ้ย
อาจารย์ปริญญาแค่ search อาจารย์ปริญญา อาจารย์ปริญญาขึ้นมาวิกิพีเดียก็ขึ้นนู่นนี่ขึ้นหมดถ้าใครอยากทราบว่าอาจารย์ปริญญาประวัติท่านเป็นยังไงเป็นถึงอดีตรองอธิการบดีอาจารย์รองอธิการบดี
ครับ ครับ
มหาลัย
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
ครับ
แล้วท่านก็
เป็น16ปีนะพี่
ครับ
มันเท่ากับ เพลงของสุรพลเลยนะ
โอ้โห16 ปีแห่งความ
16 ปีแห่งความหลัง
กรีดเลือดออกมาก็ธรรมศาสตร์
นี่เพิ่งหยุดไปน่าจะประมาณปีกว่าๆที่หยุดจากงานบริหาร
ครับ ครับ
ครับเลยมีเวลามาบินกับพี่ไงเนี่ย
ครับแล้วผมก็เลยมาปรึกษาท่านว่าอาจารย์ผมทำคอนเทนต์ไปแล้วมันเจออย่างนี้เมื่อผมรู้ว่ากรีดเลือดออกมาเป็นเครื่องเป็นล่มแล้วใจอาจารย์เป็นพารามอเตอร์แล้ว
ครับ อืม ครับ
อาจารย์บอกเดี๋ยว EP 2เอาแบบนี้และ EP เนี้ยเอาแบบนี้คือแบบเรามาเจาะเรามาช่วยกัน
อ่า อ่าอ่า
ครับแต่ EP เนี้ย
พัฒนาวงการพารามอเตอร์
ครับผม
เราต้องช่วยกัน
ซึ่ง
หลายคนรู้นะพี่เราพูดเป็นโฆษณาไว้นะ EP
ครับครับ
2คือหลายคนก็ไม่รู้ว่าตามไอ้กฎหมายการบิน พลเรือนเนี่ย
ครับ
พวกเราพารามอเตอร์เนี่ยอยู่ภายใต้ กฎหมายเนี่ย
ครับ
เราถือว่าเป็นเครื่องบินนะ
ครับ
พอเป็นเครื่องบินปั๊บเนี่ยนักบินเนี่ยนะมันก็ต้องมี การสอบต้องมีการตรวจสุขภาพมาตรฐานเดียวกับกัปตันเครื่องบินเลย
ครับ
แล้วพารามอเตอร์เราเนี่ยพอเป็นนักบินปั๊บต้องมีโรงเก็บ
ครับ
จะบินขึ้นลงได้ต้องสนามที่มีใบอนุญาตอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่
ครับนี่คือตามกฎหมายที่ควบคุมเราอยู่
คือเขาถือว่าเราเป็นคมนาคม
โอ้อาจารย์เดี๋ยว EP 2เราไม่มีอะไร
EP 2 อันนี้เราพูดเป็นโฆษณา
ผมว่าถ้าอาจารย์ติด
ให้ตามดู EP 2
เครื่องติดแล้วเนี่ย EP 3 EP 4มีอะไรมันๆแน่ๆเอาเป็นว่า
ครับ
อาจารย์เลือกกีฬาพารามอเตอร์เพราะอะไรเป็นงานอดิเรกอย่างอาจารย์นักบริหารนักกฎหมายมันไม่ใช่อาจารย์มันไม่ใช่กีฬาพารามอเตอร์เพราะกีฬาพารามอเตอร์มันต้องฝึกหนักอยู่กลางแดด
จริง เอางี้พี่ผมไม่เคย
ครับ
ทุ่มทุนฝึกอะไร
ขนาดนี้
เท่านี้มาก่อนในชีวิต คือก็ไม่นึกว่ามัน
พลาดหรือว่าตอนแรกก็แบบว่าบิน
คืออย่างนี้เอางี้
ครับ
ขอมาถามพี่เลเลย
ครับ
ผมอยากบินได้
ครับ
ความฝันผมตั้งแต่วัยเด็กแล้วคือผมอยากบินได้
ครับ
บางครั้งตอนที่นอนหลับฝันไปนะ
ครับ
ฝันว่าเป็นนก แล้วบินไปแล้วโลกจาก เบื้องบนเนี่ยจากท้องฟ้ามองมาในความฝันนะดีจริงๆบินไปบินมาเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็นึกมาตลอดว่าสักวันเนี่ยจะต้อง บินเครื่องบินให้ได้
ครับ
ไอตอนวัยเด็กเราเห็น hang glider ก่อน hang glider
ครับ ครับ
ทีนี้พอยุคนี้ปุ๊บมันมีพารามอเตอร์
ครับ
มันมีพารามอเตอร์สัก20ปีใช่ไหม
ครับ
20กว่าปี ผมว่าเอ้ย ถ้าจะหัดบินเนี่ยนะ ไปเอาเครื่องบินจริงๆเนี่ยมันยากเกิน
ใช่
แล้วก็แพงมากพี่ ค่าฝึกเป็นการบินเครื่องบินจริงๆเนี่ยพี่ต้องมีหลายแสน
ครับ
แล้วค่าเครื่องบินก็เป็นล้าน
ครับ
ใช่ไหมฮะต้องมีโรงเก็บต้องมีอะไรไอ้พารามอเตอร์เนี่ยมันมีร่มอันหนึ่ง
ครับ
กับเครื่องมอเตอร์อีกอันหนึ่ง
ครับ
มันเป็นเครื่องบินที่ราคาถูกที่สุดแล้ว
ครับ
ผมก็เลยเริ่มต้นเอาวะ อยากบินได้เนี่ยมันต้องเอาพารามอเตอร์นี่แหละ
ครับ
นะครับก็เลยเริ่มต้นเข้าสู่การสนใจเนี่ยก็เพราะว่าอยากบินได้
ครับแล้ว
แล้วก็เลือกพารามอเตอร์เพราะมัน ราคาประหยัดที่สุดในการบินได้
ครับแล้วคราวนี้ มองพารามอเตอร์เรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรยังไงอาจารย์
ทีเรื่องที่สองเนี่ยก่อนจะตอบคำถามพี่เรื่องที่สองคือว่า
ครับ
ผมเนี่ย คิดว่าบางทีผมทำเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
ผมทำเรื่องอนุรักษ์ป่าผมทำเรื่องของแม่น้ำ
ครับ
เรื่องป่าชายเลนเนี่ย เราบางทีผมพายเรือเก็บขยะไปเนี่ยนะครับไปสำรวจแม่น้ำเนี่ย
ครับ
เราอยากเห็นจากข้างบนเนี่ยเอ๊ะ ไอ้ตรงนี้มันยังไงเนี่ยมันต้องถ้าบินได้คงจะดี
ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้างั้นก็เอานี่แหละวะหัดพารามอเตอร์คือหนึ่งอยากบินสองคือเอามาสำรวจแม่น้ำนะครับให้คน
ครับ
บนพื้นโลกเนี่ย นะครับเราไม่เห็นนะพี่เราเห็นแต่หน้าที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
นะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถจะขึ้นฟ้าไปนะแล้วก็ไปถ่ายแม่น้ำ
อือหือ
นะถ่ายป่าไม้ถ่ายธรรมชาติป่าชายเลนที่สวยจากข้างบนแล้วมาให้คนบนพื้นเขาดูกันแล้วชวนเขาให้ช่วยกันอนุรักษ์
ครับ ครับ
เราไปสำรวจเห็นปัญหาตรงไหนปั๊บก็เอาไป ให้คนเขาดู
ครับ
ไปบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แก้ไข
ครับเป็นนัก
คือผมอยากใช้พารามอเตอร์เนี่ยในการอนุรักษ์ธรรมชาติ
อือหือ ผม
ติดตามช้างป่าไงพี่
อืม
โอ้โห
ผมบอกแล้ว
สุดยอดไหมนั่นแหละความ
กรีด กรีดเลือดออกมาเป็นเครื่องเป็นร่มอะครับ
ฝันของผมเลย แล้วผมได้เสื้อแล้วนะ
อืม
ผมมีเสื้อนะ
ครับ
อินซีไปหา
เอีย
มีเสื้อแล้ว รอปฏิบัติการเลยเนี่ยครับ
เห็นไหมครับ
ของกระทรวงทรัพยากร
เห็นไหมครับ ความมันแล้วก็บุคลากรมาบุคคลที่เข้ามาเล่นมันไม่ใช่ว่าตาสีตาสาทั่วไปคนที่ระดับบริหารระดับนักกฎหมายก็ชอบที่จะ
ทุกคนสามารถเล่นได้ มันมีเสน่ห์คือพี่เลรู้ไหม
อืม
ไอ้ first flight ผมที่ลำตะคองนะ
ครับ
พี่ๆไปด้วยเนี่ย ไอ้ตอนที่เราบิน ขึ้นฟ้าไปครั้งแรกนะโอ้โหพี่ มันแบบผมตะโกนเลยโอ้โหสุดมันสวยมากไง
รู้ไหมว่าอาจารย์เครียดมากแล้วก็ปรับตัวอย่างมาก คือธรรมดาเนี่ย พูดได้หรือเปล่าไม่ทราบอาจารย์ไม่สูบบุหรี่
เอ้ย
ไม่สูบบุหรี่แต่วันนั้นก่อนที่จะบินคืนนั้นบิวกันมาก
ขอมวน ขอมวน
บิวกันมาผมขอโทษผมถึงกับละลาบละล้วงไปตบอกอาจารย์อาจารย์ แบบอาจารย์ต้องใส่อาจารย์ต้องนั่นแบบ
First flight ไง
ปลุกให้ฮึกเหิม
แต่พอขึ้นได้แล้วพี่ คือเราเนี่ยเราก็นั่งเครื่องบินนะใช่ไหมเครื่องบินเล็กผมก็เคยนั่งเฮลิคอปเตอร์ผมก็เคยนั่ง
ครับ ครับ
แต่มันต่างกัน เพราะว่าเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์เราอยู่ในห้องโดยสาร
อ่าฮะ ครับ
แต่นี่คือแบบรอบตัวเรามันคือความ ว่างเปล่ามันคืออากาศอ่ะ
อือหือ
คือมันแบบพอพี่ลอยอยู่บนเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเหมือนนั่งชิงช้าสวรรค์ เนี่ย
เป็นไงฮะ
ชูมืออย่างนี้แล้วก็มีเก้าอี้นั่งมันก็แบบเฮ้ยมันมองไปซ้ายขวานี่มันแบบผมเป็นลำตะคองอ่ะ
ครับ
เห็นลำตะคองที่มันลงอ่างลำตะคองพี่แล้วตอนนั้นพระอาทิตย์กำลังตกดินเพราะขึ้นตอน6
ครับ
โมงกว่า
โอ้โหเห็นภาพไหมครับเห็นภาพไหม
โอ้โหแบบ ผมเนี่ยแบบ มันแบบ ตะโกนเลยแบบโอ้โหมันสุดยอดทำไมมันสวยขนาดนี้ทำไมเพิ่งจะมาเล่น
ทำไมเพิ่งจะมาเล่น
ทำไมเพิ่งมาเล่นตอนอายุเท่านี้
คนฟังอาจารย์ที่ยัง
ถ้ารู้แบบนี้นะต้องเล่นตั้งแต่อายุ18 20 แล้วจริงๆ
นี่เห็นไหม เห็นไหมแต่คราวนี้เรื่องความรู้ความเข้าใจมันต้องมีการส่งต่อกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คือ ไม่อย่างนั้นมันจะเกิดอันตรายแล้วพารามอเตอร์ทุกวันนี้ที่อาจารย์ยังเล่นอยู่เพราะอาจารย์รู้แล้วว่ามันไม่อันตราย
อ่ะ
ครับ
เรื่องแรกเลยนะ
ครับ
ก็มีคนก็บอกว่าอันตราย
ครับ
ผมบอกว่า มันปลอดภัยกว่านั่งเครื่องบินโดยสารอีก
ครับ
เครื่องบินโดยสารตกขึ้นมาเนี่ยก็มีชูชีพให้ใช่ไหมอยู่ใต้ที่นั่ง
ครับ
ที่แอร์โฮสเตสก็บอกว่า ถ้ามีอะไรปุ๊บเอามาใส่นะให้เป่าซ้ายเป่าขวาจนเต็มเนี่ย
ครับครับ อ่ะ
นั่นมันชูชีพลงน้ำมันไม่ต้องชูชีพ ผมจะบอกว่าเครื่องบินตกนั่งเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินตกขึ้นมาเราตายอย่างเดียวนะ
ครับ
ไอชูชีพที่เขาให้เราแสดงให้เราดูมันชูชีพตอนลงน้ำ
ครับ
แต่ว่าเราพารามอเตอร์เนี่ยมันเป็นร่ม อยู่แล้ว
ครับ
มันเป็นร่มชูชีพอยู่แล้ว
ใช่สามารถที่จะล่อนลงได้
ใช่ครับคือ ปลอดภัยกว่านั่งเครื่องบินโดยสาร
ครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะท่านนั่งเครื่องบินนะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะเชียงใหม่ไปภูเก็ตอะไรก็แล้วแต่หรือจะไปยุโรปไปอเมริกา อันตรายที่สุด
เห็นไหมล่ะครับแฟนคลับ
เพราะมันไม่มีร่มชูชีพ
ครับ
แต่พารามอเตอร์เนี่ยมันคือร่มชูชีพในตัวอยู่แล้ว
นั่น นั่นเห็นไหมล่ะครับที่ตอบรับผมมาบอกว่าทำต่อพี่เลทำต่อผมเอาสิ่งนี้มาให้ท่านแล้วท่านดูสิ่งที่อยู่ในใจของอาจารย์ที่กำลังพรั่งพรูออกมาน่ะมันจะทำให้คุณเกิดไฟแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อลดอันตรายขนาดครับ
ความจริง มันก็มีแค่นี้เองพี่คือถ้าหากว่า เราไม่ประมาท
ครับ
แล้วเราก็อุปกรณ์เราเช็คว่ามันปลอดภัยเรียบร้อยดีมันก็มีร่มกับเครื่อง
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ประมาทคือถ้าลมแรงอย่าไปเล่น
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องฝึกจนเก่งพอ
ใช่ ครับ
ต้องรู้ตัวเองว่าระดับเราในขนาดนี้เราก็เล่นแค่นี้
ครับ ครับ
อันนี้ผมคิดว่าถ้าเราหนึ่งคืออุปกรณ์พร้อมเช็คให้ดี สองคืออย่าประมาท
ครับ
นะแล้วก็
เรียนรู้มัน
เรียนรู้มัน
ครับ
ผมคิดว่ามันปลอดภัยที่สุดแล้ว
ครับเพราะว่าพารามอเตอร์มันเหมือนจิ๊กซอว์ครับคุณต้องเรียนรู้เรื่องลม ก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเรียนรู้เรื่องร่มเรียนรู้เรื่องตัวคุณเองเรียนรู้เรื่องเครื่อง
ใช่ใช่ ครับ
เมื่อคุณเอาจิ๊กซอว์ต่างๆมาประกอบกันได้ ความปลอดภัยมันจะเกิดขึ้นแต่เมื่อใดถ้าคุณมองเรื่องเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องอะไรต่างๆก็ยังมีอันตรายอยู่ในนั้นที่ทุกวันที่ นักบินพารามอเตอร์เขาเล่นกันเพราะเขารู้ว่ามันไม่อันตรายเขาสามารถควบคุมมันได้
ใช่ จริงๆกับพี่เลว่ามันมี3อย่าง
ครับ
มันมีลม
ครับ
มีเครื่องแล้วก็ร่มแล้วก็ตัวเรา
ครับ ใช่ครับ
ถ้าหาก3อย่างนี้นะครับดูแลให้ดีแล้วปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
ผมเห็นมานะคนที่เกิดอุบัติเหตุนะมันจะมีเรื่องหนึ่งเรื่องใดใน3เรื่อง
ใช่ครับ
มันถึงจะเกิดเรื่องถ้าดูแลจนครบนะ
ใช่ ไม่
เช่นไม่มีปัญหา
ครับเกิดยาก
เกิดยาก
เกิดยากเอาเป็นว่า 80% เราคุมมันได้เหลือ 20% ก็คือ
คือ เรื่องของเรื่องคือ 20% ก็เป็นเรื่อง
เรื่อง
ของบางทีก็อาจจะมีไม่คาดหมายโอ้แต่มันน้อย
อะไรที่มันครับ ครับ
คือปกติแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง คือถ้าหากว่า อากาศไม่ดีลมแรงเนี่ยเราไม่ขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
เราจะขึ้นตอนที่ลมมันนิ่งๆลมมันไม่แรงเกินลมมันพอดี
พอดีครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ปลอดภัยในแรกแต่ถ้าหากว่าลมแรงมาน่าจะฝืนขึ้นเนี่ยมันก็
ครับ ก็อันตราย
อันตรายแล้วถ้าฝีมือไม่ถึง นะอุปกรณ์ไม่ถึงเสร็จเลย
อันตราย ครับ ฝีมือเกี่ยวเรื่องตัวเรา
ใช่ครับ
ครับอุปกรณ์พร้อม
สรุปคืออุปกรณ์ พร้อม คนพร้อมแล้วดูเรื่องลมให้ดี
ครับ
ปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับเพราะฉะนั้นเจอกัน EP 2ที่มันมันกว่านี้ไหมอาจารย์นะ
ครับ
อาจารย์รับปากไหม
รับปากครับ
รับปากท่านผู้ชม
รับปากครับแต่ข้อสำคัญคือ
โอ้โห ครับ
เราก็ต้องอย่าไปคิดเอาเองนะครับมันเป็นเรื่องทักษะหลายเรื่องเนี่ยผมเนี่ยถ้าไม่มีครูสอนเนี่ยนะ
ใช่ นั่น
ไม่รู้
มันต้องมีการส่งต่อที่ถูกต้อง
มันต้องรู้ว่าไอ้ทักษะในการบังคับร่มในการตั้งร่มในการแก้ร่มเนี่ย
ครับ
มันต้องเรียนนะ
ครับ เรียน YouTube ได้ไหมอาจารย์
YouTube เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเพราะว่าเราก็ดูคนอื่นเขาทำเราไม่รู้หรอกว่าปัญหาของเราจริงๆมันคืออะไร
มันไม่มีกระจกสะท้อน
ต้องมีครู ผมว่าไงก็ต้องมีครู
แล้วมันไม่ใช่เรื่องเดียวมันไม่ใช่กอล์ฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เป็นกีฬาที่เราสามารถจะฝึกด้วยตัวเราเอง
ไอ้กอล์ฟเนี่ยพี่ไม่ตีลูกก็ไม่ไป แต่ถ้าเกิดพี่ขึ้นบนฟ้าไปแล้วเนี่ยถ้าพี่ไม่มีทักษะพี่ลงมายังไง
ใช่ แล้วเจอลมแรงๆหรือว่าอะไรต่างๆแค่ไหนเราถึงจะกลัวแค่ไหนเราถึงจะสู้มันได้มีทักษะที่จะเรียนรู้ที่จะไปกับมัน
ครับคือจริงๆนะมันลงมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะลงยังไงให้มันปลอดภัย
ครับ ครับ
ไม่ไปลงน้ำมั่งไปลงต้นไม้
ใช่
ซึ่งผมคิดว่า ครูฝึกเนี่ยนะครับเขาไม่ให้เราขึ้นหรอกครับถ้าหากว่าทักษะเรายังไม่ถึง
ครับก็มีครูฝึกที่ให้เราขึ้นเหมือนกันนะครับ <laughs> เราไป
อันนี้ก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดี ปลอดภัยไว้ก่อนครับแล้วทุกท่านจะปลอดภัยแน่นอน
ครับผมแล้ววันนี้ก็ อย่าลืมใบพัด Fly with Me นะครับเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับรายการครับ
โทษที
ครับผม
ใบพัดผมเนี่ย Fly with me ครับ
โอ้โหเป็นไงครับผม
สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอดแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เราก็เจอกับอาจารย์แน่ๆใน EP ต่อไปสวัสดีครับผม <laughs> ครับ
สวัสดีครับเป็น นกที่โผบินนะครับเพื่อมวลชนครับ ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จากถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ผู้ทุกข์ทนขอพลีตน ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จากถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ผู้ทุกข์ทนขอพลีตน ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ขอพลีตน ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
เร ยารตะ YouTube Channel.
ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉัน